ฉายนะ วันนี้เราก็มาอัดคลิปในวันตรุษจีนกันนะคะ วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่จะมาบอกว่าสวัสดีตรุษจีนน้องๆด้วยนะคะ ผู้ติดตามของพี่เอง วันนี้นะคะพี่ก็เลยจะบอกความรู้สึกว่าอยากจะแจกอั่งเปาให้น้องๆ แต่เนื่องจากว่าอั่งเปามันไม่พอนะคะ เพราะเราแบบได้มาจากพ่อแม่บ้าง คือแต่ว่าคือความจริงอ่ะเหมือนเราอยากจะรู้ว่าใครติดตามเราบ้าง เพราะเราไม่สามารถดูผู้ติดตามเราได้เลย แต่ที่สำคัญก็คืออยากจะมาสวัสดีในวันตรุษจีนด้วยนะคะ ขอให้วันตรุษจีนในปีนี้รวยๆเฮงๆ และสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ น้องๆทาง YouTube สบายดีกันหรือเปล่า อ้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าสบายดีนี่เนี่ยขอให้เจอแต่เรื่องโชคดีนะคะสำหรับพี่นามิเนี่ยก็คือแบบ อยากจะให้น้องๆโชคดีเหมือนกัน เพราะว่า น้องๆผู้ติดตามเราเนี่ย และคนดูทุกคนเนี่ยเราอะรักหมด เพราะว่าการดูของเราช่วงนี้มันดูเยอะมากเลยคลิปที่รีวิว Care Bear ขอให้นี่มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวไม่แตกแยกกันนะคะสำหรับวันนี้พี่นามิก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ บ๊ายบาย